สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิด ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จาก แม่สูตรของเรานะครับ ก็เดินมาถึง งวดที่102นะครับ102ไม่ใช่ว่าจะไม่สะดุดครับก็มีสะดุดนะครับ สะดุด ก็ มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่า จากนั้นก็ ยาวมาเลยนะครับ เข้ามาต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วมาที่เลข2นะครับ งวดนี้ก็ได้ตัวเด่นมานะครับ ได้ตัวเด่นมาแล้วก็มาลงใน แบบของเรานะครับตัวเด่นมานะครับ10นะครับ มาตัดด้วยแต้มให้นะครับแล้วก็ เด่นปักหลัก หน่วยนะครับ ก็ดึงออกมาจากแต้มนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ <coughs> คลิปนี้ก็จะมาเทียบสูตรของ ปฏิทินครับจะมาดึงตัวเลขปฏิทินออกนะครับ ปฏิทินงวดที่แล้วปฏิทินงวดที่แล้วได้เลขอะไรนะครับ <coughs> ปฏิทินงวดที่แล้วปฏิทินของเรา มันจะมาที่ เข้าที่5นะครับ ก็เลขออก52นะครับ งวดที่แล้วปฏิทินเข้าที่5นะครับงวดนี้เราจะ เทียบเลขปฏิทินดูนะครับ เขียนไว้ตรงนี้ ปฏิทินงวดนี้ เป็น มี6 7 9 1นะครับ เลขปฏิทินนะครับ ปฏิทิน6 7 9 1นะครับ เดี๋ยวเราจะ มา คัดดูนะครับว่า คัดดูจาก แต้มที่เป็น หลักหน่วย เด่นสี่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะคัดด้วยปฏิทินให้ดูนะครับ ตัวที่มี6มี7มี9มี1นะครับ วงกลมไว้ก่อนนะครับ ที่มี6มี7มี9มี1นะครับ อันนี้ก็มี9มี9มี6มี9มี7มี9 2ไม่มีมี1 2มี1 3 2 4 2 5 2ไม่มี มี6มี7 8 4มี9 4 0 4 1มี1 4โอเคนะครับ ที่มันชน ตัวเด่นปฏิทินนะครับ6 7 9 1ก็จะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ชุด นะครับ ที่มันชนกันนะครับ หรือไม่งวดที่แล้ว ก็จับคู่กันนะครับ ก็จะเข้าตรงๆงวดที่แล้ว เปรียบเทียบให้ดูครับ เด่นปักหลักเรานะครับ ก็มาที่2เด่น งวดที่แล้วเด่นปักหลักเรามาที่2นะครับ ถ้าเราจับคู่ไขว้กันอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ที่5225นะครับ แต่งวดนี้ เราก็มาทำให้ดูว่ามันมีมาอย่างเงี้ย7เด่นปฏิทินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เราก็ยังไม่ได้แต้มเรายังไม่ได้ตัดด้วยแต้มเด่นนะครับ เอาแต้มเด่นมาตัดอีกที ครับ มันก็ จะเหลือตัวเลขที่มันน้อยลงนะครับ อันนี้แค่เรามาทำให้ดู <coughs> นะครับ อีกอย่างที่เรา สังเกตได้นะครับสังเกตได้จากสูตร จากแม่สูตรของเรานะครับ จากในสูตรของเราสังเกตว่า2สูตรนี้มันจะชนกันมาตลอดนะครับ ตัวเลขนะครับ ชนอาจจะตัวหนึ่งหรือ2ตัวนะครับสังเกตนะครับ แต่งวดนี้ที่มันชนกันนะครับ สังเกตจะมี1 2 3 4ส่วนนี้ก็1 2 3 4นะครับส่วน7 8 9นี่จะไม่ชนกันครับ5 6 7จะไม่ชนกับ7 8 9นะครับที่ชนกันก็จะมี1 2 3 4 1 2 3 4เพราะฉะนั้นงวดนี้นะครับ งวดนี้เลข ที่เป็นตัวเด่นๆก็จะมี1 2 3 4นะครับ เลขเด่นบนนะครับ1 2 3 4คาดว่านะครับ คาดว่า1 2 3 4ก็มันก็มีอยู่ใน ชุดนี้อยู่นะครับ อาจจะเป็น ตัวนี้ก็มี2 4ตัวนี้ก็จะมีเลข1นะครับ เป็นเลขที่น่าจะมานะครับ2 4กับ1นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเรามาตัดด้วยแต้มเด่นนะครับ ใน3ตัวนี้ก็ได้นะครับ2 4 1นะครับเพราะว่า3ในชุดนี้ไม่มีก็อาจจะมาก็ได้นะครับมันอาจจะเป็น ตัวที่มาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ ที่มี2 4คัดเอาที่มี2 4ทีหนึ่งก็จะเป็น นี่มี2นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็ถ้าคัดอย่างนี้มันก็จะเหลืออีก น้อยชุดลงมาอีกนะครับ ยังไงก็ ค่อยมาพิจารณากันนะครับ นี่แค่ทำให้เป็นตัวอย่างก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดด้วยแต้ม นะครับ ตัดด้วยแต้มแล้วก็มา พิจารณาส่วนที่ เป็นเลขปฏิทินกับเลข ปักหลักหน่วยนะครับ ก็จะได้สรุปกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ต้องหาหลายๆสูตรนะครับ หาหลายๆสูตรมาเทียบกันนะครับเพื่อจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำขึ้นไปอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องเล็กๆครับ ก็ เราจะเดิน ไปสู่ความปังนะครับงวดนี้ขอให้ปังๆนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขโชคดีนะครับ สวัสดีครับ